เติมปุ๊บแล้วแก้มแดงปั๊บ
เป็นพวกสิวอุดตันสิวอักเสบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตายแล้วจริงอะ แดงแบบจริง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าโทนแดงชมพูนะคะเพื่อแบบว่าไปคาเฟงคาเฟ่เพราะว่าเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะก็ตอนแรกก็คือขอลงบำรุงผิวก่อน จะใช้เป็นบำรุงตัวไหนก็ได้นะคะสกินแคร์ที่ทุกคนมีเลยพัดก็ใช้เป็นตัวนี้เลยตอนนี้กำลังทดลองใช้อยู่นะคะเป็นของแบรนด์อ่าอะไรนะลาลาลันอะไรสักอย่างแล้วก็จะมาลงเป็นกันแดดนะคะอันนี้ก็คือเป็นกันแดดของนีเวียซื้อมาเป็นชาติและยังใช้ไม่หมดเลยทุกคนเพราะว่า มันใช้ได้นานมากไปโรงเรียนบ่ายเดี๋ยวต้องไปหาคงหาข้าวกินก่อนแล้วพอหลังเลิกเรียนพัดจะไปถ่ายรูปนะคะ โอเค แล้วก็จะมาลงตัวนี้เลยเร็วมากเพราะแบตกล้องจะหมดแล้วอันนี้เป็นกันแดดผสมรองพื้นนะคะของ เอ่อของแบรนด์อะไรอะเมอแรงนะคะทุกคนจะหมดแล้วทุกคนแล้วก็ได้ไปเลยนะคะอันนี้ก็ใช้ตามสบายสองข้อนิ้วก็ได้ว้า เพราะว่าตัวนี้นะคะปรับให้เข้ากับสีผิวเราด้วยทุกคนไม่ ไม่โป๊ไม่ลอยแน่นอนนะคะ มาแล้ว โอเคเป็นฟองน้ำเกลี่ยนะคะทุกคนมันจะเกลี่ยง่ายมากกว่าใช้มือนะคะ เกลี่ยไปเลย อันนี้สามารถใช้รองพื้นที่ทุกคนมีได้นะไม่ไม่จำเป็นต้องใช้กันแดดที่ผสมรองพื้นแบบพัดก็ได้แต่ว่าพัดชอบแบบนี้ มากเพราะมันจะทำให้เบาหน้าแล้วก็ไม่เป็นพวกสิวอุดตันสิวอักเสบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่งหน้าไปเลย พอเราลงกันแดดเสร็จแล้วนะคะให้เราลงเป็นคอนซีลเลอร์นะทุกคน ให้แต้มประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันจะช่วยแบบว่ายกหน้าให้หน้าเราแบบ <coughs> ดูเด็กนะคะไม่เหมือนแบบ ใช้เหมือนเมื่อก่อนนะถ้าใช้แบบทาจุดอย่างเงี้ยมันจะ ยังไงดูมันจะแต่งหน้าดูแบบไม่โป๊นะคะธรรมชาติ ตายแล้วพัดลืมอาดเมื่อกี้คือพูดไปเยอะแล้วนะอันนี้พัดลงไปรองพื้นปากไปแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะมาอ่าลงที่ตาแต่ว่าตอนนี้แบตกล้องมันจะหมดแล้วอะถ้าสมมติว่ามันหมดต้องไปชาร์จก่อนนะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น palette ที่ใช้ สองตัวนี้เลยจะเป็นอ่าสีนี้นะคะเพื่อการคัดเบ้าก่อน คัดเบ้าให้ตาเราดูแบบ มีแบบความแบบเออละมุนตุ้นนะคะทุกคน คัดเบ้าไปเลย อ่า โอเค พอคัดเบ้ารอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาใช้สีที่สองนี้ก็คือจะออกนุดๆหน่อยนะคะทุกคน ลงไปเลย เพราะว่าพัดต้องไปโรงเรียนไง ก็เลยก็แบบ อ่า ยังไม่ค่อยเข้มอะไรมากนะคะ แล้วก็อย่าลืมทาลงมาใต้ตาอย่างนี้ด้วยนะคะ มันจะได้แบบ balance กันนะคะ คือพัดอาจจะเป็นช่องที่แบบแต่งหน้าใสๆนะคะทุกคน ไม่ได้เข้มมาก แบบเหมาะกับนักเรียน ถ้าใครอยากดูแบบหลายๆลุคก็ติดตามไว้นะ โอเค ตาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาลงสีนี้ที่แก้มแล้วก็ที่เปลือกตาอีกทีหนึ่งนะคะ เปลือกตาสีนี้ให้ลงตรงแบบกลางๆตานะคะ มันจะได้แบบดูชมพู แต่ว่าไม่ได้ชมพูแบบขนาดนั้นนะคะ นี่เห็นไหม พอลงแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลงเป็นของลากลาสนะคะ ถ้าใครจะกดก็ไปกดที่ TikTok ตะกร้าหน้าช่องพัดได้ <laughs> นี่ ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ตุ้นมาก อ่ะ แล้วเราก็จะมาเขียนคิ้วนะคะทุกคน ใช้เป็นตัวนี้ เขียนคิ้วเป็นสีดำก็ได้นะ แต่ว่าสีดำหมดพัดก็เลยจะใช้สีน้ำตาลแทนนะคะ เขียนแค่ตรงหางคิ้วพอนะทุกคน เพราะว่า เอิ่ม ใสๆไม่ต้องอะไรโฟมาก โอเค แล้วคือข้างหน้าเราก็ปัดเอาก็ได้นะคะ ปัดเอาเลย เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปกันด้วย นี่เห็นไหม พอเราเขียนคิ้วหน้าเราจะดูแบบว้าวเลยนิดนึงนะคะ ว้าวเลย แสงเยอะมากนะในกล้องเนี่ย โอเค พอเราเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ให้เราปัดคิ้วนะคะทุกคนด้วยมาสคาร่าเลย <coughs> ปัดคิ้วด้วยมาสคาร่านะคะ มันจะมีความแบบคิ้วตั้ง ค่อยๆหน่อยนะทุกคนตรงเนี้ย อย่าไปปัดแบบโอเวอร์เกิน แต่เนี่ยมาสคาร่ามันจะเป็นก้อน ถ้าสมมติว่ามันติดกันเกินนะคะ เดี๋ยวค่อยแก้เอาโดยการใช้อันนี้ค่อยโอเค ประมาณนี้ก่อน จะมาใช้ตัวนี้ <coughs> ขอทาลิปก่อนแล้วกัน เดี๋ยววิดีโอไม่ทัน อยากให้มันทันแบบนิดนึง คือในกล้องอะสีมันอ่อนมาก แต่ความจริงอะแดงแบบจริงจังไหม ปากเขาเด่นมากค่ะ แล้วเราก็จะมาใช้เป็นตัวน้อง highlight blush นะคะทุกคน ตัวนี้ไฮไลท์ให้หน้าฉ่ำเงานะคะ แนะนำมากๆ ใครสายถ่ายรูปกลางแดดหรือว่าใครที่แบบไม่มีดั้งก็คือไฮไลท์ตรงดั้งแบบเขาไปเลย แบบพัดไปเลย <laughs> อันนี้คือวิธีโกงนะคะ เห็นไหมมันก็จะมีความแบบดั้งพุ่งขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ลงเงาตรงนี้ด้วย ตรงนี้ตรงปากนิดนึง เพื่อให้มันมีมิตินะคะ เห็นไหม หน้าคือแบบมีมิติขึ้นมาเลย แต่คือแก้มในกล้องอ่ะ มันไม่ออกสี แต่
ล่าสุดก็คือแบตกล้องมันหมดไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพัดก็จะมาแต่งต่อในโทรศัพท์นะ เพราะว่าเออแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าที่เขาแต่งไปก่อนนั้นเนี่ย แล้วคือแบตกล้องมันหมดไปแล้ว มันจะบันทึกให้ไหม กลัวมันไม่บันทึกมากเลย เพราะว่าพูดไปเยอะมาก โอเค มาแต่งกันต่อเลยนะคะ ขอเติมแก้มนิดนึง เมื่อกี้แบบ อยู่ดีๆแก้มก็หาย เติมปุ๊บแล้วแก้มแดงปั๊บ กล้อง iPhone มันจะติดเหลืองนิดนึงนะคะทุกคน ก็ช่างมันเถอะเนาะ ต่อไปนะคะพัดก็จะมาลงเป็น Dolly Eye นะคะ คืออันนี้เลย ลงเป็นใต้ตา คือถ้าใครมีวิงแท่งก็คือใช้ไปเลย แต่ว่าพัดอะวิงแท่งมันอยู่บ้านก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ ใช้เป็นแบบนี้แทนเห็นไหม น่ารักมาก แล้วก็วาด dolly eye นิดนึงเพื่อความแบบ ตาหวาน ตาคม ตาแบ๊วกรุบ นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วพัดก็จะมากรีดอายไลเนอร์นะคะ อายไลเนอร์เป็นอะไรที่กรีดยากมาก แต่ถ้ากรีดได้มันก็สวยเลย ปากกาอายไลเนอร์ก็คือใช้เป็นตัวนี้นะคะ กรีดเลย เดี๋ยวคอนแทคค่อยใส่ทีหลัง คอนแทคหายไปไหนไม่รู้ลายเมื่อวานเนี่ย มึงเคยแบบตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันพังไหม มันไม่ได้ดั่งใจไหม คือแบบตื่นมาอัดคลิปแต่งหน้าใช่ไหม แบตกล้องหมดไปแล้วหนึ่ง ใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วหนึ่ง ลืมกดอัดแล้วหนึ่ง เมื่อกี้พัดไปกรีดอายไลเนอร์มานะคะทุกคน ก็คือกรีดแบบนี้เลย ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลย กรีดตามพัดได้เลยนะคะ เอาทรงนี้ แล้วก็เอาดินสอเขียนคิ้วนะคะ ทำแบบนี้ นี่ เพื่อให้ตาเรามันคมขึ้นนะคะ ทุกคนมันจะดูแบบถ่ายรูปขึ้นดูคมขึ้นจริงๆอะก็ทำประมาณสองอย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วพัดไม่ได้กดอัดคือลืมกดอัดแล้วก็เลยแบบมานั่งอธิบายให้ทุกคนฟังใหม่หวังว่าจะเข้าใจนะคะ ตอนแรกพัดว่าพัดจะท้อและไม่ถ่ายแม่งเลยแต่ก็โอเค ไม่เป็นไรทุกอุปสรรคมีทางออก เดี๋ยวมาใส่คอนแทคเลนส์กันทุกคน มันจะเพิ่มความสวยให้เราเลยนะคะ ตึมตึมตะดำตะดำตะดำนี่ใช้สองอันนี้นะคะ โดยการที่เราจะหยิบนอนคอนแทคออกมานะครับแล้วก็ ด้วยความเบามือนะ เพราะว่าเลนส์อันเนี้ยอ่อนด้อยมาก แล้วก็คือนิ่มมาก เย็นเย็นตา ก็พิกัดคอนแทคนะคะ พัดขายเลย <laughs> อันนี้ค่าอมน้ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลนส์ hydrogel นะคะ ก็คือเลนส์มันจะนุ่มมากๆ แล้วก็ดีมาก ทุกคนขอโทษจริงๆนะ ถ้าแบบว่าสลับกล้องไปสลับกล้องมานะคะ ก็สำหรับลุคนี้ก็คือประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะทำคลิปอะไรต่อไปรอดูกันนะ วันนี้เราจะมีทำประมาณสองคลิปเลย แต่งหน้าประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่ด้วย